รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint TV ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เสนอ ซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลก กับการกลับมาอีกครั้งของเวทีประลองไอเดียระดับประเทศ ที่เปิดโอกาสให้เด็กไทยได้นำเสนอไอเดียสุดสร้างสรรค์ กับผลงานที่ทำให้ทุกคนอึ้ง
น้ำหมึกอันนี้ค่ะจะสกัดมาจากถั่วเหลือง
คาร์บอนไดออกไซด์ closed loop management
สามารถผลิตออกซิเจนได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน
ฟังแล้วต้องทึ่ง
ถ้าท่านคณะกรรมการอยากได้เลขเด็ดๆเครื่องบอกเลขหวยค่ะ
หรือไอเดียสุดฮา
เคยไหมครับเวลาที่คุณคันครับแล้วคุณไม่กล้าเกาครับนี่ผมขอถามหน่อยครับ
เกาอะไรเกาอะไร
เกาอะไรครับ
เกาก้นครับ
และในปีนี้ไอเดียกว่า 10,000 ผลงานได้ถูกคัดเลือกให้เหลือเพียง 70 ผลงาน ที่จะได้นำเสนอต่อหน้าคณะกรรมการบนเวที ได้เวลาไปร่วมลุ้นและให้กำลังใจน้องๆกันแล้วครับกับซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลก
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ นี่คือเวทีประกวดจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเด็กไทยครับ รางวัลโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี Honda Super Idea คิดกระหึ่มโลก เวทีนี้ได้รับการสนับสนุนเต็มกำลังจาก Honda Automobile ประเทศไทยครับ วันนี้เป็นการประกวดในวันแรก เด็กๆหลายคนตื่นแต่เช้ามาเตรียมตัวแต่เช้า หลายคนบอกว่าตื่นเต้นเหลือเกิน
ตื่นเต้นตั้งแต่ออกบ้าน เมื่อคืนก็นอนไม่หลับครับตื่นเต้นค่ะ กลัวว่าจะทำแบบว่าทำไม่ได้ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นตี 5ง่วง กลัวนิดนึง กลัวกรรมการ
และนี่คือกรรมการทั้ง 3 ท่านของเรา ท่านแรกดร.ชิดเลาวัฒนา นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่เข้มเรื่องหลักการ
โอ้หลักการเหตุผลดีมากเหมือนผมตอนเด็กๆ
พี่รถเมย์คนึงนิดนางเอกสาวสวยมากความคิดสร้างสรรค์
บอกเลยว่าไอเดียนี้เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากๆค่ะให้ไปเลย
พี่บอยสินเจริญหนุ่มอารมณ์ดีมากอารมณ์ขัน
แบบนี้เลยที่รออยู่
และถ้าหากกรรมการกดครบ3โหวตไอเดียนั้นจะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไป
สิ่งนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยในโลกนี้
โอ้โห
และไอเดียแรกของเราพร้อมอยู่แล้วนะครับ จะได้รับครบ 3 โหวตหรือไม่ไปร่วมเชียร์พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ปวีขำสวัสดิ์ อยู่ชั้นป.1/1 อยู่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ค่ะ วันนี้จะมา นำเสนอเครื่องดูดเสียงค่ะ เครื่องดูดเสียงเวลาที่คนพูดไม่เพราะค่ะ
ต่อไปนี้จะมีแต่คนพูดเพราะเพราะคำพูดที่ไม่เพราะจะถูกดูดทั้งหมดไอเดียจากชามาครับ เชิญจ้าชามาทางนี้เลยลูกทางนี้เลยพร้อมนำเสนอผลงานไหมครับ
พร้อมค่ะ
ชาร์จพลังหน่อยเอ้ยจ้า
เวลาที่คนพูดไม่เพราะอย่างเช่นไออ้วนมันก็จะดูดเสียงเข้าไปแล้วมันก็จะทำงาน อันนี้คือปุ่มกดเลือกเสียงค่ะ แล้วอันนี้คือ ลำโพงค่ะ คือปุ่มกดเลือกเสียงเหมือนกันค่ะ อันนี้ขยายให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ จะมีไฟ แล้วก็เสียง แล้วพอทีนี้มันก็จะหยุดทำงานแล้วจะมีแต่หนังสือขึ้นตามปุ่ม ปุ่มแรกเลยก็คือคุณอ้วน ปุ่มที่สองน้องอ้วน ปุ่มที่สามพี่อ้วนค่ะแล้วกดปุ่มแรกไปมันก็จะออกเสียงมาว่าคุณอ้วน แล้วประโยชน์ของมันก็คือช่วยให้คนที่พูดไม่เพราะใช้คำพูดที่เพราะค่ะขอบคุณค่ะ
ตกลงน้องชามาตกลง ไอ้อ้วนไอ้ไม่พอหรืออ้วนไม่พอ
ไอ้ค่ะ
แต่อ้วน
ชามาค่ะแต่จริงๆที่พวกเราเจ็บทุกวันนี้คืออ้วนค่ะ
อยากให้คุณแม่ใช้ไหม
อยากมากแม่พูดไม่พอเลย
คุณแม่ชอบเรียกเราว่าอะไรคะ
ไอ อ้วน
เรียกชื่อเขาจะไม่ค่อยหันนะคะชามาชามาเงี้ยแล้วเนี่ยอ้วนไอ้อ้วนอะไรเงี้ยเขาก็จะหันปั๊บเลยอะไร
แล้วถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกเจ็บปวดกับคำว่าอ้วนล่ะลูกคือเราไม่ได้เจ็บปวดคำว่าอ้ายเนี่ยจะแก้ไงครับเช่นสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราผอมแต่คนมาเรียกเราว่าอ้วนเนี่ยเครื่องนี้จะแปลงเป็นไงลูก
ก็เครื่องนี้มันช่วยคนที่พูดไม่เพราะค่ะมันก็จะเปลี่ยนไอ้อย่างเดียวค่ะ แต่คำว่าอ้วนมันจะเปลี่ยนไม่ได้ค่ะมันก็คือคำที่สุภาพแล้วค่ะ
ชามาขาเดี๋ยวนี้นี่คือยังไงก็อ้วนเนี่ย
ทำไมชามาถึงอยากให้คนเราพูดเพราะๆคะ
เพราะว่าเราฟังไปแล้วเราก็ไม่อยากฟังมันคือคำที่ไม่สุภาพค่ะ
น่ารัก
เก่งจังเลย
เป็นคนที่คิดดีมากค่ะยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งต้องพูดเพราะๆถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่ะไปพูดเพราะ
ในโมจากที่ไหนครับ
ชามามีความรู้สึกว่าชามาไปแก้ที่ปลายเหตุไหมที่ว่า อยากให้คนพูดเพราะเนี่ยจริงๆมันมาจาก ต้นเหตุเนี่ยมาจากคนพูด แต่หนูเนี่ยพยายามดูดเสียงแล้วไปเปลี่ยนให้มันเป็นพูดเพราะ
ก็ บอกว่าถ้าพูดไม่เพราะนี่ทุกคนนะก็จะไม่เข้ามาคุยด้วย แล้วพอทีนี้ทุกคนต่อไปนี้ทุกคนก็จะไม่คุยด้วยอีกเลย
เดี๋ยวผมให้ผ่านเพราะจิตใจหนูก็ดีนะ
โอ้สองโหวตครับสองโหวต
น้องชามารู้ไหมว่าน้องชามากำลังจะทำให้โลกนี้สวยขึ้นด้วยจิตใจบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับเอาไป3โหวตเลย
3โหวตครับ ดีใจด้วยครับชามาครับ
ทำไมใจสุดเลย ดีใจสุด
ดีใจไง
ดีใจสุดเลยลูก
ดีใจด้วยครับชามา
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ
สวัสดีครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มีชื่อว่าเลนส์เปลี่ยนสามมิติครับ เวลาชมภาพยนตร์สามมิติอยู่ เลนส์ตัวนี้จะรับภาพเข้าไปและเปลี่ยนเป็นภาพธรรมดาครับ ซึ่งจะเปลี่ยนภาพเป็นภาพที่ต้องการคือภาพสามมิติหรือภาพปกติครับ
แม่ทำเอากรรมการทั้ง3ท่านถึงกับเงียบไปเลยครับไม่แน่ใจว่าทึ่งในไอเดียหรืองงกันแน่
คือตอนนี้ผมกำลังงงนะครับ เราอยู่ในมิติไหนครับตอนนี้
เราตกในมิติไหม
โอ้โหงงมาก
พี่รถเมย์ยังงงอยู่เอาเป็นว่าไปพัฒนาต่อกันแล้วกันนะคะ
รองเท้าช่วยปลูกข้าวค่ะ เราใช้แรงเหยียบของเราในการปลูกข้าว เมื่อเราเหยียบต้นกล้าต้นข้าวก็จะออกมาทางนี้ค่ะ จะทำให้ชาวนาไม่ต้องก้มๆเงยๆปลูกข้าว ปลูกข้าวเสร็จเร็วขึ้นค่ะ
ผมชอบนวัตกรรมอันนี้ของน้องปลายฝนตั้งแต่ได้ยินชื่อแล้ว เพราะว่าผมเนี่ย
โอ้นี่ให้เลย
ให้แล้วต้องบอกเลยว่าน้องปลายฝนดังแน่ๆจะเป็นตัวแทนจังหวัดแพร่คนแรก ที่ Converse Reebok Nike แย่งซื้อตัวครับเอา
ความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด
คุณพ่อไปทาสีแล้วสีเลอะที่หน้าคุณพ่อมันก็เตือนว่ามีสารเคมีก็เอาแปรงนี้ไปทำอะไรคะ
ไปถูได้
โอ้
อันนั้นมันคนละประเด็น